โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม rocketng นะวันนี้ก็มาในเซิร์ฟ venity เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาเล่น Bedwar ชิวๆไม่มีอะไรมาก Vlog ครับวันนี้ <laughs> ชิวๆย้ำโอเค แพ้ตายไม่เป็นไรครับไม่ตัด uncut ทุกอย่าง ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบ ตีไม่ค่อยแม่น ที่ผ่านมาก็ตีไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วไหมโดนประเด็นดราม่าไปเยอะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเกมก็คือเกมนะเราอย่าไปใส่ใจกับเกมมากนะครับมันไม่จำเป็นต้อง อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งมาก แค่คนดูดูแล้วชอบอันนี้ผมก็โอเคละ แค่นี้โอเคโอเคจริงนะ แต่สำหรับใครแบบต้องเก่งต้องเก่งอย่างเดียวอย่างนั้นความเครียดนั้นมันจะเหนื่อยนะครับ ถ้าแบบต้องเก่งขึ้นต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็ดีจริงแต่แบบถ้าใครที่แบบเก่งพอแบบมีฝีมือนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ พอใจกับฝีมือตัวเองแบบนั้นก็โอเคมันก็โอเคแล้วก็พัฒนาไปทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแบบโอเคกว่า อย่างเช่นผมอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรแค่แบบ เล่นพอได้ต้องบอกว่าเล่นพอได้ไม่ได้เล่นเก่งอะไร ผมก็ไม่เคยบอกว่าผมเล่นเก่งเลยนะประเด็น ช่วงที่ผ่านมาก็ที่หายไป หลายคนอาจจะคิดว่าผมอาจจะเลิกเล่น PVP ไปแล้วก็ได้แต่ ผมก็ยังลง PVP ให้แบบหายคิดถึงอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่าแต่ขอให้คิดถึงแล้วกันนะว่า รักทุกคนดูมากจริงๆ Normal click ใส่แล้ว เนี่ยครับ normal click ไม่ได้กินจริงนะเมาส์เนี่ย ตายนะ normal click อ่ะ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้หายไปไหนแค่ไปเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็ติดซีรีส์นะครับ <laughs> อ๋อซีรีส์ She-Hulk กับ Daredevil นะเพิ่งดู Daredevil จบไป3ซีซั่นก็มาดูเจ้า She-Hulk ต่อ She-Hulk ก็ดูไปได้2 EP แรกนะครับ ทีนี้ก็เลิกดูไปเพราะว่ากลับมาเล่น PVP แหละ แล้วทีนี้ก็กลับมาดูอีกครั้งเมื่อคืนนะครับ ก็ยังรู้สึกแบบ สนุกนะโอเคจากที่แบบดูไปอ่ะ She-Hulk สนุกนะ ถ้าใครดูแล้วไม่ได้คิดอะไรอ่ะมันให้อารมณ์แบบเดดพูลอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วไอเนี่ยมันมี ตัวอย่าง spoil หลุดออกมาด้วยว่า เจ้าตัว She-Hulk เนี่ยจะ X กับเจ้าตัว Daredevil นะครับซึ่งผมเพิ่งดู Daredevil ไปไงประเด็นผมก็เลยกลับไปดู She-Hulk นะครับอะไร ประมาณนั้นนะที่กลับไปดูซีรีส์ สมัคร Netflix ไว้ก็ใช้ให้คุ้มแล้วกัน <laughs> อ่ะแล้วพี่ดีมก็จะหลังจากเดือนนี้นะพี่ดีมก็จะไม่ได้มาเล่นกับพวกเราแล้วนะครับ <laughs> ก็จะไม่อยู่แล้วครับว่าเขาจะไปฝึกงานนะครับนานมากๆตั้ง1ปีกว่าๆเลยเนี่ยคิดถึงมวกๆเลยกลับมาก็ฝีมือจะตกนะครับเดี๋ยวจะแซงหน้าไปก่อนเอา แต่ก็อาจจะได้คุยกันในดิสเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ ส่วนน้องเตก็ช่วงนี้ก็ทำงานไฮบัฟไม่ค่อยเล่น PVP มั้งผมเนี่ยไม่ค่อยเล่น เตอะเล่นอยู่ สีขาวเขาทำอะไรอ่ะ อยู่ๆสีขาวก็อยากแตก สีชมพูไม่มีอ่ะโอเคเราไปสี เหลืองกันเลย สับสนสีสับสนสีเหลืองอยู่ไหมเหลืองอยู่นะ ก็นั่นแหละอันนี้ก็จะมาเล่น PVP แบบ ไม่ได้ตึงไม่ได้แบบเล่นตึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นชิวๆไม่ได้เล่นตึงคืออะไรวะ ไม่แบบไม่ได้ พูดยังไงวะ พูดแบบภาคแบบเคร่งเครียดอะไรเงี้ยงงไหมมันอารมณ์ที่แบบภาคไอตอนเล่นเบสบอลกับภาคแบบคุยธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะคนละ feel กันเลยนะ ถ้าคนแยกแยะออกอะ แล้วสีเขียวมันอยู่ไหนวะ สีเขียวมันอยู่ไหนล่ะ เห็นวิ่งมาอยู่นะเมื่อกี้ เนาะไปไหนแล้วเออช่างมัน ซื้อเกาะกันก่อน เดี๋ยวถ้าเขาอยากฆ่าเราเดี๋ยวเขาก็มาเองนะ อ้าวนั่นไงสีน้ำเงินอยู่ฐานเขียวเขียว ยังไม่แตกแต่อยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยเสียวนิดเดียวเมื่อกี้พลาดนิดเดียว ไม่เป็นไรครับ กลับไปกันบ้านด้วย พอเล่นไฟบอลอ่ะ มันก็ไม่มีกฎห้ามเล่นนี่ เฮ้ยยังกันไม่หมดยังกันไม่หมด อะไรเนี่ย Electric ยังกันไม่หมดอีกเหรอ แล้วผม รู้สึกว่าไอคลิปเมื่อ 6-7 เดือนก่อนน่ะ ไอตอนที่ผมพากย์อ่ะ มันเสียงมันเหมือนจะหลุดได้ทุกคำเลยอะอะไรไม่รู้ยังไงไม่รู้มันแบบ ยังไงวะ มันใช้ไมค์ตัวเก่าอ่ะแล้วแบบเสียงมันเหมือนจะหลุดได้ตลอดเวลาเลยอะไรแบบนั้น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม สีน้ำเงินก็เอาเรื่องนะ ไฟบอลแน่ๆเฮ้ย ผมนี่แหละล่วงเอง <laughs> อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับก็อย่าไปเคร่งเครียดมากก็บอกแล้วเล่นชิวๆเล่นชิวๆชิวๆคือชิวๆครับไม่มีอะไรนอกจากนี้ ห้ามใส่อารมณ์เคร่งเครียด เน็ตเน็ตเน็ต เน็ต เอ้ยเน็ตเนี่ยอ้าวแล้วสีน้ำเงินก็ตก ทำไมกันนะ อยู่ไหนก็อยากตกเนี่ย บอกเลยว่าคลิปนี้ uncut นะครับบอกเลย ก็อาจจะแบบพูดไม่ค่อยเยอะนะครับก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเวลาเล่น PVP เราไม่ค่อยอยากพูดไงไม่รู้ รู้สึกแบบอยาก อยู่เงียบๆมากกว่าอย่างนี้นะครับก็จะตกอะไรหนักหนา เอาอย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียด เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าผมควรเลิกเล่น PVP นะครับ <laughs> ยก เนี่ยผมไม่ชอบสีน้ำเงินเลยครับเล่นไฟบอลอะไรไม่รู้ของเขา โย่ธนูด้วย อะไรเนี่ย เฮ้ยผมเดินรั่วขนาดนั้นเลยเหรอ แล้ว map เอาจริงนะ map เนี้ยเป็น map ที่ผมตกบ่อยที่สุดละ เท่าที่เล่นมา ตกอย่างบ่อยอะ รับไม่ได้ ทำไมวะ ทำไมต้องตกด้วยอยู่ที่เราเดินมากกว่า แล้วจะซื้อมาทำไมล่ะเฮ้ย อ่ะเมื่อกี้ต้องคัดไปนิดหน่อยนะครับพอดีแม่เข้ามา เฮ้ย ดีมเลยนะเมื่อกี้โอ้ รอดได้ไงวะ ล่วงไป โอเค เป็นศึกที่ยาวนานมากๆเพราะทำไมไม่รู้นะครับ พอมาเดินตกบ่อยได้มั้ง ประมาณนั้น ก็อย่างที่บอกไปครับไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งเนาะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งเนาะ แค่เล่นให้คนดูแบบชอบใน character แค่นั้นก็พอเนาะ character อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยสีเขียวอ๋อ ก็อย่างที่บอกครับเล่นพอได้ไม่ได้เล่นเก่งอะไร ก็อย่าพูดว่าเล่นกระจอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันก็บอกว่าพอเล่นได้ เฮ้ยมันร่วงนี่หว่า <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ร่วง ร่วงปะ เอ้าไม่ร่วงโอเค เฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยกระตุกอะไรอะ เฮ้ยกระตุกอะไรอะอยู่ก็กระตุกเนี่ยอยู่ก็อยากกระตุกก็กระตุก ใช้กระตุกแดน ตืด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  ใช้กระตุก เอ้าไม่รอดจริง เมื่อกี้แกจะเอาให้ตายเลยไง แต่ก็ไม่รอดนะครับก็ช่างมันครับไม่เป็นไร ให้เขาชนะไปบ้าง ไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งแค่ชนะบ่อยๆก็พอถุย อะไรเนี่ยทำไมเป็นพ่อพระจังเลยวันนี้ เดี๋ยวเล่นอีกสักเกมสองเกมก็ นั่นนะครับ เล่นเกมสองเกมก็จะได้เวลาพักคลิปละ มัน13นาทีแล้วนะครับ อยู่สีอะไร น้ำเงินไปตีกับแดง ไอ้เขียวมัน อ่ะ แล้วแดงกับเขียวร้องไงวะ แต่ไม่รู้นะครับก็ไหนๆแดงก็แตกไปแล้ว เหลือแค่เขียวแล้ว ตึ๊ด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  อยากรู้จังเลยเขียวจะตึงหรือเปล่า ถ้าตึงก็อาจจะสู้ยากนะครับ แต่ขอให้ไม่ตึงแล้วกันนั้น โอเคสีเขียวอยู่เราไปตีสีเขียวได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราต่อไปให้สุดเลยนะเกือบสุดอะ ปึ๊บ มันจะ64บล็อกพอดีนะ แต่ตรงนี้ไปก็ไม่ใช่64บล็อกแล้ว เอ้าเขาไม่อยู่กันเตียงเหรอ โหใจนายมันได้ว่ะ ใจนายมันได้ว่ะ ไม่กันเตียงเลย <laughs> โอ้จะเอาของแบบสูงๆอย่างเดียวเลย คิดว่าจะซื้อทันเหรอนาย มีคนพิมพ์จีนด้วยอะ เช็คดูเน็ตปิงไหม ให้แล้วใครพิมพ์มาเนี่ย นะครับเกมสุดท้ายแล้วกันมา ชนะเกมสุดท้ายแล้วกันวันนี้ เอาเท่านี้ได้แค่ไหนเอาเท่านั้น ยอนั่นมันมาเป็นเพลงเลย ทำไมแบบมันดูกระตุกกระตุกขึ้นนะจริงๆมันสงสัยต้องรีเกมนะครับแต่ไม่รีหรอกจะเหลือเกมเดียวเนี่ยจะคัดแล้ว โอเคเหลือสีอะไรสีเหลืองแตกไปที่เรียบร้อยแล้วสีเขียว สีเขียวไหนเอ่ย อยากรู้จังเลย นี่นี่เอง สีเขียวอยู่ไหนสีเขียวอยู่ไหนอยู่นี่จ้า <laughs> โคตรเก่ามุกเก่าดักแก่มากเลยอะ ถ้าใครทันก็ โอเคด้วยนะครับถ้าใครเข้าใจ อยู่ๆแดงก็อยากตกถ้างั้น บุยบุย แดง แดงแดงแดง อยู่แดงก็อยากมาแตะไอ้ แปลกนะคนเรา เอาไว้นะ เหลือแดงสีเดียวแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมต่อ ทำไมเมาส์มันเลื่อนไม่ไป <laughs> เมื่อกี้ อะไรนายควรจะโยนมาก่อนหน้านั้นอีกนะ นี่นายควรจะโยนแบบนี้ โชคดีนายไปละ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะไปตีเตียงว่ะ เอาเรื่องนะเนี่ยตึงนะเนี่ยแดงอ่ะ เขาจะเอาเตียงผมอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมก็คิดดูแล้วกัน ดูสิ เขามุ่งมั่นมุ่งมานะ แล้วเขาไปไหนอ่ะ อ๋อลืมนึกว่าสีผมอยู่สีอควา บางครั้งก็แบบลืมสีกันบ้างนะครับ ไฟบอลแน่ๆว่าแล้วไม่เคยขาดคำไฟบอลแน่ๆอ้าวแล้วก็ล่วงไป